ขอเจอเกือบ ปะ หน่อยอาจจะกับปะหนึ่งตัวหุย คาราบสองแรงด้วยนะกับปะตัวนี้แรงมากลองดูสิ น่าจะแพ้มั้งเพราะว่าต้นเกมเนี่ยผมน่าจะโดนคลิแตกหมดอะต้นเกมอะ ปึ๊บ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 อะ โอเค ไปไกลแล้วนุ่นเดนจินี่เดนจิวิ่งมาไกลแล้วฮะโดดมาอยู่แบบ ในวงในเลยฮะกระโดดมาแล้ว น้ำแข็งไปฮะ ไมกี้เรายังอยู่ข้างหน้าอยู่ไมกี้เรายังไม่โดดเนี่ยเห็นไหมเดนจิมาติดเทือกสุดท้ายข้างหน้าฮะเห็นไหม กระปะเกียร์ค่อนข้างจะดีมากนะครับเกียร์ค่อนข้างดีแหละแต่เจอไมกี้ไปเลยไงเจอเดนจิเข้าไปติดเทือกสุดท้ายครับไม่ยอมตายนี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่เป็นไงโอ้ ชิลเลยนะครับเจอกับปะเข้าไป นะครับเจอกับปะก็เท่านั้นนะเจอฝั่งเราเนี่ยสวนกลับไปได้ นี่โอเค โหนี่ถ้าแบบสมมุติมีกันพายุด้วยมีเครื่องสุดท้ายด้วยอะไรอย่างนี้นี่คือแบบ โหดโหดจัด <laughs> อันนี้ยังมีแค่แบบเครื่องสุดท้ายเฉยๆเนาะ เป็นไง ตีป้อมแตกไอเทมใช้หมดด้วย